สวัสดีครับ จากเพจกระจับเมืองเหน่อนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพามาดูนะครับ กระจับไซส์ S นะครับ ที่เห็นด้านหน้านะครับเป็นไซส์ S อายุประมาณ หนึ่ง เดือนถึงเดือนครึ่งนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะครับว่าต้นมันมีลักษณะอย่างไรนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวหน่อยนะครับ เป็นเราจะไม่ตัดนะครับอ๋อเดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาสดๆเลยนะครับ จากในน้ำนี่แหละ มีหอยเชอรี่ด้วยกล้องเห็นไหมกระจับเป็นพืชน้ำนะครับ คล้ายๆบัวนะครับ จะมีใบที่ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะครับ สีเขียวแล้วก็ตรงใบเนี่ยจะเป็นรอยคล้ายๆสลับฟันปลาคล้ายๆใบเลื่อยนะครับ แต่ไม่แหลมนะครับ ส่วนก้านเนี่ยจะพองๆอวบน้ำมีลักษณะคล้ายๆกับผักปองนะครับ จะได้ลอยน้ำได้นะครับ แล้วก็ตรงตรงกลางนะครับ เป็นกลีบใบนะครับ เนี่ยเป็นใบแบบนี้แหละ ใบที่ออกใหม่ๆจะออกจากตรงกลางนี้นะครับ จะมีลักษณะเป็นม้วนๆแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆบานออก แล้วค่อยแทงก้านขึ้นมาเป็นใบแบบนี้นะ แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นลำเขาเรียกว่าลำต้นนะครับลำต้น จะมีลักษณะที่ใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้ก็คือก้านก้าน แล้วก็ในส่วนของตรงลำต้นตรงนี้นะครับ จะมีรากฝอยลักษณะนี้นะครับ คล้ายๆเงี้ย รากฝอยเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายๆกับสาหร่ายนะครับ สาหร่ายเลย แต่รากฝอยตรงนี้จะไม่ยาวนะครับ เนี่ยเต็มที่ก็ประมาณเนี้ยไม่เกินสามนิ้วนะครับ แค่นี้ แต่จะงอกบริเวณลำต้นเนี่ยเยอะมากเลย งอกไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนในส่วนของใบที่งอกมาแล้วนะ เมื่อเมื่อมันแก่เต็มที่นะ ใบมันก็จะมันก็จะยาวแบบนี้แหละ แล้วก็สีใบมันจะสีออกเหลืองๆนะครับ แล้วก็จะค่อยๆเน่าตายไป แล้วในยอดนี้ มันก็จะแทงใบใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนต้นเนี้ย ต้นมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ออกดอกแล้วกล้องน่าจะเห็นนะ ตรงนี้คือดอก ดอกกระจับนะครับ นี่ น่าจะโดนไอ้นี่กินไปแล้ว โดนหอย หอยเชอรี่กินไปแล้วจะออกดอกเป็นสีขาวๆนะ สีขาวๆเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูคลิปต่อไปแล้วกัน รูปร่างก็จะประมาณนี้ครับ